สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคนสองคน อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ล้วนแล้วอยู่ภาคอีสานด้วยกันทั้งคู่ อายุเท่ากันอีก ในวัย สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเมื่อก่อนตัวเอง เคย เข้าชิงและล่ารางวัล กับพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่าบาคาร่า แต่ไปไม่ถึงดวงดาว สุดท้ายก็หมดเหมือนกัน แล้วก็ได้มาโคจรเจอกัน ในเรื่องเล่าของผู้พิชิตอุปสรรคในวันนี้ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นหมู่ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นจ่า ล้วนแล้วเคยอยู่ฝั่งแดงและน้ำเงิน มาด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องราวของคนทั้งสองนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับคนแรก เป็นน้องผู้หญิง เล่นพนันหมดเยอะไหมครับ ไม่เยอะหรอก หนึ่งปีหมด สองล้านบาท มีเงินเก็บอยู่ในธนาคาร คือมีสมุดบัญชีห้าเล่ม เล่มละเท่าไหร่คือผมไม่รู้นะครับ แทงบาคาร่า วันเดียวหมด สี่แสน ก็แทงมาแล้ว โอนทีละ สาม สี่หมื่น ห้าหมื่น โอนไม่ยั้ง ฝากจน หลอนยอดถอนก็ไม่มี ไม้ละ สองหมื่น สามหมื่น แทงมาแล้ว โอนตะพึดโอนไม่ยั้งนะครับ ในครั้งก่อน ก็ติดตามผมอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจเพราะว่ายังมีเงินในบัญชีอยู่ หัวร้อนนะครับ เล่นมาตลอด โดยที่ไม่สนใจใคร ตอนนั้นทางบ้านเป็นอย่างไรน้องก็ไม่ได้สน เพราะว่าน้องไม่ได้ทำงาน คือมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเงินเก็บอะไรประมาณนั้น คิดว่าการเล่นพนันน่ะ มันได้ง่ายนิดเดียว คือเล่นตรงไหนก็ได้อะไรประมาณนั้น แต่มีเดือนหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณ เดือนกุมภาหรือเปล่า น้องมีเงิน อยู่ เจ็ดแปดแสนเล่นพนันจนหมด ช่วงเดือนพฤศจิกในปีหกหกมีอยู่ล้านกว่า ตามที่น้องเล่าให้ผมฟัง ภายในไม่กี่เดือนเอง หมดเกลี้ยง เคยหยุดมาพักหนึ่ง แต่ก็กลับไปเล่นใหม่ เพราะมีเวลาว่างเยอะ นี่คือเงินเก็บที่น้องหมด แต่รถกำลัง จะคิด ไปเอาเข้าไฟแนนซ์ ทองที่มีอยู่ก็กำลังจะคิด แต่หมดแล้วตอนนั้นได้ไลน์มาหาผมในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด บอกว่าเครียดไม่มีทางออก ภาพจำต่างๆมันวนอยู่ในหัว ผมเองในตอนนั้นก็ได้ คุยกับน้อง ในช่วง เก้าโมงถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งน้องแอดไลน์มาปุ๊บก็ แลกไลน์กันก็เอาเลยนะครับคุยเลย เสียใจ เงินเก็บเคยมีเยอะ สุดท้ายก็อันตรธานไปให้กับพนันจนหมด แล้วก็ได้คุยกันพักหนึ่ง พอวันต่อมาน้องก็ได้ไลน์มาหาผมว่ามีความเครียดผมเองก็ได้ให้กำลังใจกับน้องว่าเราต้องอยู่กับ ปัจจุบัน อดีตไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วก็ต้องเปลี่ยนโหมดตัวเองคือไปทำอย่างอื่นทำกิจกรรมอย่างอื่นตอนนั้นน้องอยู่คนเดียวด้วย แฟนก็ไปทำงานนะครับไปต่างจังหวัดบ้าง แต่แฟนไม่รู้ว่าน้องเล่นพนัน หมดเยอะ น้องปกปิดความรู้สึกมาโดยตลอดถ้าแฟนรู้หรือคน ที่บ้านรู้ เราจะมีชีวิตอย่างไร ผมเองก็บอกว่าเรื่องมันยังไม่เกิด อย่าเพิ่งคิดนะครับ สู้ต่อไป ลงมือปฏิบัติอย่าไปอยากเล่นมันแต่น้องคนนี้ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาจะเป็นคนที่ไลน์มาหาผมตลอด เหมือน อนุชิตคล้ายๆกัน เข้าหานะครับ ถ้าเขา เครียดเวลาไหน เขาจะไลน์มาเลยว่าพี่ หนูเศร้ามาก หนูไม่น่าไปเล่นเลยก็คือเสียดายเงินนะครับอาการอยากเล่นนะไม่มีแล้ว มันดีอย่างหนึ่งซึ่งต่างจากใครหลายๆคน ผมเองก็ให้กำลังใจคือมันง่ายขึ้น มันติดแค่ความเครียดเท่านั้นเองคือคิดถึงเงินนะครับ แต่การอยากเล่นน่ะ มันส่อแววไปในทางที่ดี หรือว่าใจหมดด้วยแหละ ในตอนนั้น ไม่อยากเล่นแล้ว เพราะเล่นทุกครั้ง มันก็ไม่ได้อะไรเลย เล่นเพื่อความมัน เล่นแล้วไม่ถอน เอาจนหมด เอาจนหมดทุกแม็กไม่เหลืออะไรประมาณนั้น ก็จัดว่าเป็นบุคคลจำพวกที่สองเหมือนกันนะครับ แล้วน้องก็ได้ ไลน์มาเรื่อยๆวันแรกก็เหมือนทุกคนครับหนักมาก วันที่สองก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีวันที่สามก็ภาวะวิตกกังวล วันที่สี่ก็เครียดอะไรประมาณนั้นพอเข้าประมาณหนึ่งเดือน น้องก็ได้ทำกิจกรรมด้วยการไปขายของต่างๆ ไปหารายได้พิเศษไปเห็นนั่นเห็นนี่ ได้เปลี่ยนโหมดแล้วก็เข้าใจ ชีวิตของคนเข้าใจคุณค่าของเงิน แน่นอนนะครับ กำไรมันอาจจะไม่ได้มากเท่าเล่นพนันหรอก แต่มันได้ความภูมิใจ ได้ไปเจอ คนนั้นได้ไปเจอคนนี้ยังมีคนที่ลำบากกว่าเรา แล้วผมก็ให้กำลังใจน้องมาเสมอมา แล้วจนถึงวันนี้ น้องเอง ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ ถึงมันจะไม่ได้เงินสองล้านกลับมาเหมือนเดิมแต่น้องได้บอกความรู้สึกทั้งหมด ให้แฟนรับรู้ว่าตัวเองอ่ะ เอาเงินไปเล่นพนันจนหมดนะแต่ตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดแล้วแฟนก็ให้อภัย แล้วณตอนนี้ คือ แม่ ของน้องคือ เอาแบบว่าป่วยนะครับ แล้วตัวเองก็ได้เห็น คุณค่าของคนที่เรารักมากขึ้น ซึ่งมันเป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนตัวเองอีกครั้งหนึ่งคือได้กลับไปบ้านไปดูแลแม่ แต่ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจว่าเงินที่เสียไปกับพนันถ้าเรา เอามาให้แม่ เอามาดูแลแม่ มันก็ดีนะแต่ไม่เป็นไรนะครับให้กำลังใจกัน นี่แหละครับมันเป็นเครื่องย้ำเตือน ให้น้อง ได้เป็นอย่างดีเลย เห็นไหมครับผมเคยบอกกับน้องว่า เราต้องอยู่ความเป็นจริงเมื่อก่อนน้องกลัวคนอื่นรับรู้กลัวใครรู้แต่พอ น้องเปิดใจ บอกความจริงกับคนอื่น ไม่มีใครโทษน้องเลยมีแต่คนให้กำลังใจ ทีนี้แหละครับน้องก็จะมีแรงสู้ต่อนะครับ อะไรที่ผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไป อยู่กับความเป็นจริงตอนนี้ ไม่มีใจคิดอยากเล่นพนันอย่างแน่นอนผมโทรไปหาผมบอกว่า เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมสบายดีค่ะตอนนี้ก็ ยุ่งกับเรื่องราวของ แม่อยู่ คนในครอบครัวนะครับ ดูแลแม่เพราะว่าตัวเองก็หลักๆเป็นเสาหลัก คือคอยส่งเงินไปให้ แต่ก็อยู่ไกลแม่นะครับ เป็นห่วงแม่ รักแม่มากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะชวนไปเล่นบาคาร่าสักหน่อยแทงไม้ละ หมื่นสองหมื่นโอ้เชิญเลยค่ะพี่ เอาไม้ละแสนเลยไหมเหมือนที่หนูเคยเป็นเห็นไหมครับมันออกมาจากใจ จากใจของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง โอเคแล้วเป็นปลิดทิ้ง ไม่มีละ หมด สิ้นทุกอย่างตัดขาดจากพนันออนไลน์ น้องผู้หญิงคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เล่นแน่นอน เพราะเห็นอะไรหลายๆอย่างผมบอกแล้วว่าผมไม่สามารถพาทุกคนเลิกพนันได้ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับไม่พา ไม่สามารถพาทุกคนเลิกพนันได้แต่ผม สามารถ พูดแนะเพื่อเป็นแนวทาง ให้เราไม่หมดเงินจากพนัน เพราะว่าเงินมันเป็นเงินของเรา มันไม่ใช่เงินของผมอนาคตก็เป็นอนาคตของพวกเราทุกคน แต่ผมแค่แนะนำ ไม่ให้เราไปนั่นเอง หลักการก็เหมือนกันเลิกวันต่อวันเลิกชั่วโมงต่อชั่วโมงอ่ะคุณทำได้หรือเปล่า ก็เหมือนน้องผู้หญิงคนนี้เขาเลิกเป็นชั่วโมงเลยชั่วโมงไหนเขาติดเขาจะไลน์มา นี่แหละครับ ผลแห่งความสำเร็จเขาก็เหมือนได้เกิดใหม่ ในตอนนั้นเขาแทบเป็นบ้า แต่เขากลับมาได้ แน่นอนเขาอาจจะหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็จริงเฮ้ยแต่มันต้องหาวิธีแก้หรือเปล่า พลังบวกของเราอยู่ตรงไหน ถ้ามีคนชี้ทางเรา หรือได้ข้อคิดหน่อยมันจะดีหรือเปล่า อะไรประมาณนั้น ทดลองศึกษาและแล้วเขา ก็ประสบความสำเร็จ นี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ในผู้หญิงนะครับ เห็นแต่ผู้หญิงหมดเยอะแต่วันนี้เห็นคนที่หมดเยอะเลิกพนันได้ผมก็ภูมิใจ และผมก็หวังว่าน้องผู้หญิงคนนี้ ต่อไปในอนาคตก็จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะได้ผ่านบททดสอบผ่านข้อสอบอันใหญ่หลวงมาแล้ว เกือบบ้า เกือบสติแตก ในวันนั้นนะครับแต่วันนี้เป็นคนดี เป็นคน สมบูรณ์แบบ อย่างที่สุดเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ได้ไลน์ไปบอกเขาว่า เรื่องราวของเรา ออกคลิปแล้วนะ ไป ในฐานะของคนที่ประสบความสำเร็จ จากช่องของผมหรือจากช่องของพี่ นี่แหละครับนี่คือเรื่องราวของ น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดเหมือนกัน ติดพนันบาคาร่าเหมือนกัน ทำงานบริษัทด้วยวิ่งไรเดอร์ด้วย หมดเยอะไหมครับ ร่วมร่วมห้าแสน เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะไปหมด หวนไม่รู้กี่รอบ แล้วได้ไลน์มาหาผมคุยกับผมผมก็บอกวิธีแนะนำเลิกเป็นรายชั่วโมง อาชีพเสริมมีแล้วนี่วิ่งไรเดอร์แต่ไม่เข้าใจคุณค่าของเงิน ไปกู้หนี้ รายวันดอกโหด เห็นไหมครับเขาก็ทวง เงินเดือนของตัวเองที่ออกมาไม่พอจ่ายหนี้คนในโรงงานไหนจะบัตรเครดิตอะไรต่างๆมอเตอร์ไซค์ก็ไปรีไฟแนนซ์ รีแล้วรีอีกไม่หยุดไม่หย่อนสักที แฟนที่อยู่ด้วยก็ลำบากใจ บอกกี่ครั้งแล้วก็ไม่จำ แม้กระทั่งแฟนอยู่ในห้องก็ปั่นบาคาร่า แทง ไม่เกรงใจเมีย เมียก็ร้องไห้เสียใจไม่รู้กี่ครั้ง คล้ายกันใน อี พี สี่สิบสาม เลย ทำตัวอย่างนี้แหละครับ เหมือนกัน ไม่สงสารแฟนนะครับ เหมือน อนุชิตไม่มีผิดเลยในตอนที่ติดพนันใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนที่ขับไรเดอร์ด้วยกัน ไม่สนใจ ชวนกันเล่น วันเสาร์อาทิตย์ให้ไปหาเงิน เพื่อมาเป็น ค่ากับข้าวภายในครอบครัวซึ่งเมื่อก่อนตัวเองเคย เป็นคนที่ดีมาก หารายได้ได้แต่พอมาวันนี้กลับต้องมีคนอื่นมาทวงหนี้ เพราะตัวเองก็หนีหนี้รายวัน คนที่จ่ายก็คือแฟน ไม่หนำซ้ำก็ยังขโมยทองของแฟนไปขาย ตอนนั้นอ่ะห้าสิบสตางค์นะครับได้เงินมาหมื่นกว่าบาท กินเหล้าเล่นสนุกสนานเฮฮา เดือดร้อนมาถึงเมียนะครับไม่มีเงินส่งกลับบ้าน ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาส่งกลับบ้าน เงินเดือนของเมียก็มาทยอยใช้หนี้ช่วยเพราะมันเกิดจากหนี้ ที่ตัวเองเล่น ตัวเองก็ยังไม่วายแค่นั้น เดินหน้าต่อไปกู้บัตรเครดิตต่างๆมาไม่สนโลกเล่นอย่างเดียว พอหมด ก็ได้แอดไลน์มาคุยกับผม ผมก็บอกวิธีแนะนำแต่ก็ไม่สนใจ หายไป ห้าวันกลับมาหมดหายไปสิบวันกลับมาหมด ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่อย่างนี้แหละ สุดท้ายแฟนก็หนีไป คือเขากลับไปอยู่ที่บ้านนอก ตัวเองก็ได้อยู่คนเดียว อยากจะไปง้อแฟนแต่ครอบครัวของผู้หญิงเขาไม่เอาแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิต เป๋ เดินทางผิดมาโดยตลอด บางทีเดือนหนึ่งก็ไลน์มาหาผมผมถามว่าเลิกได้หรือยัง ยังครับพี่ผมยังมีอาการหวนอยู่ แล้วก็นานที ถึงมาใหม่ และแล้ว ในเดือนกรกฎาคม คือเดือนนี้แหละ กลับไปอยู่บ้านนอกที่จังหวัดร้อยเอ็ด บอกอำเภอเลยก็ได้อำเภออาจสามารถ ถามว่ากลับไปทำอะไร ผมไม่เหลือทุกอย่างแล้ว ผมไปอยู่บ้านหนีหนี้หนีสินเขาอันนี้คือพูดตรงๆเลย แฟน ตอนนี้อยู่ระยอง มีคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีอนาคตที่ดีออกรถมีบ้าน แต่ตัวเองไปวิจัยฝุ่น เดินเล่นเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านนอก เงินเดือนเยอะไหมไม่เยอะหรอกก็แค่ สองหมื่นหกพัน เอง แล้วขับไรเดอร์อีกอ่ะ มอเตอร์ไซค์ที่เคยวิ่งไรเดอร์ขายขายเล่นจนหมด กระเป๋าลูกเดียวจริง กลับบ้านหนีสิ้นหนีหนี้หนีสินเขามาด้วย เห็นไหมครับทุกคน ไม่มีอะไรดีเลย โทรศัพท์ ถ้าไม่เปลี่ยนเบอร์ มีคนโทรมาทวงหนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน พ่อแม่ก็แก่แล้ว เคยมีเงินเดือน ที่กรุงเทพเยอะ แต่ตอนนี้ไปรับจ้าง หว่านปุ๋ย ให้เขาได้มา อ่ะสูงสุดสามร้อยแต่เหนื่อยแทบเป็นแทบตาย นั่งร้องไห้บนคันเทนา คุณลองคิดดูแล้วกันชีวิตของคนติดพนัน มันเป็นอย่างไร มันน่าเศร้าขนาดไหน ฝนตกก็ต้องสู้ ถ้าคุณไม่สู้คุณก็ไม่ได้เงินเขา อายุสามสิบเจ็ด เห็นไหมครับคิดไม่ได้อีกคนหนึ่งเขาหมดสองล้านตัวเองหมด ระดับหลักสี่ห้าแสนไม่คิดจะแก้ไข ก็บอกแล้วว่าให้เลิกเป็นรายชั่วโมง แต่ตัวเองก็เอาชั่วโมงดีๆของตัวเองไปเล่นพนันมันจะเหลือไหมครับ นี่แหละไปอยู่บ้าน ก็ให้เห็นชีวิตในแต่ละชั่วโมงเลยเขาหากิน ชีวิตหนึ่ง เคยรุ่งเรือง มีครอบครัวมีอะไรทุกอย่าง แต่พอบทสรุปติดพนัน เล่นไม่สนใจใคร สุดท้ายก็ต้องได้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามทุ่งนา ซึ่งภาพเหล่านี้ มันน่าจะเป็นภาพที่เราประสบความสำเร็จแล้วคือเรามีทุกอย่างแล้วไปมีชีวิตอยู่ที่บ้านนอกสร้างฐานะได้แล้วอะไรประมาณนั้น แต่นี้กลับไปโดยไม่เหลืออะไรเลย ไอ้วัวควายที่เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่ของตัวเองนะครับไปเลี้ยงรับจ้างเลี้ยงเขาเพื่อเอาลูกซึ่งน้องบอกกับผมอย่างนั้น พ่อแม่จะมีสมบัติอะไรให้ น้องบอกผมว่าผมร้องไห้ทุกคืนเลยพี่อ๊อฟ ผมไม่น่าเลย ผมเชื่อพี่ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว ในตอนที่เราได้คุยกัน ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ผมคุยกับน้องตั้งแต่สามทุ่ม ยันเที่ยงคืนคุณว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง ตอนนั้นผมเองก็ยังไม่ได้ทำเรื่องเล่าอย่างนี้ หาแนวทางให้ทุกอย่าง ก็มาพร้อมๆกับผู้หญิงคนนี้เลย แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเข้าป้ายก่อน ตัวเองนะออกนอกลู่นอกทาง มาบ้างไม่มาบ้าง เลือกเชื่อเพื่อน เห็นไหมเพื่อนมันช่วยอะไรได้ เล่นอย่างมีสติ ผมรู้ลิมิตของตัวเอง ไอ้น้องคนนี้มันพูดมาหมดแล้ว มันศึกษาสูตรเข้ากลุ่มนำแทงมาทุกอย่าง ถ้ามันดีจริงมันเก่งจริงมันจะไปเลี้ยง วัวควายทำไมที่มันนอก มันไม่มานั่งแท่นผู้บริหาร สล็อตหรือบาคาร่าไม่ดีกว่าเหรอ ชีวิตจริงมันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องไปอย่างนั้นจริงๆ คุณดูข้อแตกต่างนะครับระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ระหว่างการกระทำ กับละเลยมันต่างกันนะครับ ผู้หญิง ที่เลิกได้ เงินที่เสียไปเขาไม่ได้กลับมาคืนแต่เขาได้จิตใจก็กลับมาแล้วเขาค่อยเก็บใหม่ แต่น้องคนนี้ คุณดูครับ ไม่ได้ทั้งจิตใจ ไม่ได้ทั้งเงิน แล้วก็ล้มเหลวในชีวิตอีก มีเน็ต เข้าดูเฟซเมียเก่าของตัวเอง ที่เขามีครอบครัวที่ดี มีอนาคตที่ดีแล้วเขาก็กำลังจะแต่งงานแล้วดูตัวเองดิ จะว่าหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วมันก็อาจจะใช่ ผมเองก็ให้กำลังใจนะครับว่าเรายังไปต่อได้ กลับมาทำงาน ในเมืองหลวงใหม่ไหม พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งไหม รอบนี้เอาให้เต็มที่ ยังไม่สาย ชีวิตของเรายังมีพรุ่งนี้เสมอ ไม่แน่ ชีวิตของเราไม่แน่นอน มีสิบบาทในวันนี้อาจจะเป็นหนึ่งล้านในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้ หาวิชาชีพศึกษาแถวกรุงเทพเขามีสอน สายอาชีพเองชอบกินคอหมูย่าง ซึ่งน้องก็บอกผมครับเองลองเปลี่ยน มุมมองใหม่ๆไหม ทำงานเก็บเงินให้มีทุนก่อน ศึกษารายละเอียด แล้วก็วัดดวงกันไปเลยโสตายดาบหน้า ใครจะอยู่ใครจะไป ชีวิตมันถึงทางตันมาแล้ว ผมเคยจนตรอก แต่ผม จะไม่มีวันนั้นอีก ผมให้มันกินแค่ครั้งเดียวแหละ เจ็บมามากพอแล้ว น้องเขาบอกว่าโอเคพี่ เดี๋ยวเสร็จหน้านาแหละผม ลุยแน่นอน ผมพอรู้จัก คนอยู่แถวนั้นบ้าง แต่เรื่องหนี้สินเดี๋ยวผมจะค่อยๆเคลียร์ไปผมก็บอกว่าดีมากเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้ อย่าไปคิด ว่าตัวเราจะไม่เหลือใคร อย่าไปคิดถึงวันพรุ่งนี้ อย่าไปคิดถึงอดีต คิดวันต่อวัน เองเคยเอาหนี้รายวันอย่างไร ก็ต้องดำเนินชีวิต ให้ถูกตามรายวันอย่างนั้น จะสุขจะทุกข์จะชั่วจะดีก็ขอให้อยู่กับวันนี้วันเดียว น้องเองก็ขอบคุณผมนะครับที่หลงผิดไปผมให้กำลังใจขอให้น้องกลับมาได้ให้ไวที่สุด สุดท้ายนี้ ผมก็อยากฝากเรื่องราวของคนทั้งสองคน ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนนะครับ ด้านดีก็มี ด้านที่ต้องแก้ไขก็มีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับกลับมาได้ แต่อยู่ที่ว่า ใครจะเลือกกลับหรือเปล่าหรือจะเลือกจม โดยไม่คิดจะลุกขึ้น ชีวิตของทุกคนน่ะ มีพลังบวกทุกคน อยู่ที่ว่าพวกคุณน่ะจะหาเจอหรือเปล่า พอเล่นหมดก็ย่ำยีตัวเอง โทษตัวเองไม่น่าไปเล่นเลย รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังไปเล่น แล้วทำไมตอนที่คุณมีเงิน คุณถึงเล่นครับ ทำไมคุณไม่โทษตัวเองครับ นั่นแหละ มันก็เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้นะครับ เลิกแบบเป็นรายชั่วโมงไปเลยนะครับเอาเอางี้ดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าใครจะลงมือก่อนใครนะครับ ใครที่เลิกได้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้มีชีวิตที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่ยังเลิกไม่ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นเลยนอกจากพินาศวอดวายนะครับผมโอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ สี่สิบสี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ